ได้ที่แล้วบ่เซฟ
เปิดเบิ่งแล้วโอ้ย
เอา ยพี่น้องเบิ่ง
เดือดปุดๆเนี่ย เอานี่ใส่ยังไงท่านี่
โอ้ใส่หยังบัดนี่
ใส่สมุนไพรก่อนบ่
อ้าวนี่สมุนไพรไทย เปิด
นี่ ของแท้ของแท้
พี่น้องไงของแท้ ของแท้ไว้ใจได้ครับสมุนไพรไทย
แล้วก็
ได้ที่แล้วบ่เสียบ
ได้ทีแล้ว
เอ้าซีมมึงดูบาดนี่
โอ้
ซีมพี่น้องเขาเบิ่งดูครับโอ้ยหอม
เต็มหม้อเลย
โอ้ยน้ำลายแตกครับ ซีมเลย เป็นไงบัน
โอ้
โอ้
คือ
ยสุด สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะครับเด้อ มื้อนี้อยู่นำกัน3คนครับ
สวัสดีครับ
3คนครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินเฮา
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำเนาะเซฟอ๊อดเพิ่นสิเฮ็ดอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไก่กันครับว่ามันสิตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดเนาะ ไก่ครับ คั่วไว้แล้วล่ะครับเหลือแต่สับ เหลือแต่สับเดี๋ยวเซฟเพิ่นก็สิมาเฮ็ด โตใหญ่เลยครับประมาณนี่3โลน่าสิได้เนาะไก่ตัวนี้3โล3โลกว่าๆพุ่นล่ะครับตัวใหญ่เต็มหม้อหนึ่งพุ่นล่ะครับ ใหญ่อีหลีโอ้ยไก่ไหม เดี๋ยวจัง รอเบิ่งนำกันนะครับเด้อ บรรยากาศยามแลงๆครับ
นี่หน้าบ้านผมอ่ะ
หน้าบ้านป้าออด เลิกงานแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสิกันไก่มื้อนี้ ป้าออดเพิ่นว่าสิกันไก่ ก็รอทีมงานเลิกงานมาเดี๋ยวกลับมาสมทบกันครับตอนนี้ก็อยู่2คน3คนนี่แหละครับ นี่ กุกเพิ่นกำลัง สับไก่ครับ ตัวบักใหญ่เลยอู้ใหญ่อีหลีครับใหญ่อีหลีดูด่ะ
เหม็นตัวน้อยเด้นี่
มาตัวน้อยแล้ว
ใหญ่
3โลได้เนาะ3โลขึ้นเนาะ
ได้
ไก่ตัวนี้โอ้ เต็มหม้อหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเทน้ำทิ่มดีกว่าเนาะเดี๋ยวเทน้ำทิ่ม
เอาน้ำออก
นี่ครับ ต้นสมุนไพร สมุนไพรไทยครับ ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านก็มี
เม็ดจานรอเนาะ ทำนี่แล้วเนาะ ตอนนี้ใหญ่เลย
ตอนนี้ไงโคโลคิเลเลยแหละ โอ้ไก่กระโดดไก่กระโดด <laughs> ตัวใหญ่ๆเนื้ออวบๆ
นี่คัน
<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับ พี่น้องเบิ้ง เบิ้งครับพี่น้องเบิ้ง เต็มกระมังอายะครับ เต็มกระมังอายะเลย เอาเดี๋ยวก็สิไปตำเครื่องเฮ็ด เครื่องปรุงแล้วก็จังเบิ้งขั้นตอนต่อไปครับผม อันนี้ก็เครื่องปรุงครับเครื่องปรุงก็ สิตำเครื่องตำก็เตรียมไว้พร้อมนะครับก็สิมี พริกแห้งครับพริกแห้งแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ พริกไทย แล้วก็ขาดบ่ได้คือกะเพรานี่แหละครับ อันนี้เป็นกะเพราแดงอย่างดีครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเสียบเพิ่นก็สิ ปรุง ตำเครื่องแล้วก็ ปรุงต่อไปขั้นตอนต่อไปครับผม อันนี้พริกแห้งครับพริกแห้ง พริกแห้ง อันนี้หั่นใส่เลยแม่นบ่
หั่นเลย
หั่นใส่เลยแล้วก็ตำเลย
ครับ
อ๋อ จวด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 
ใส่เกลือนิดนึงใส่ละเกลือ
ทีมงานอีสานในเมืองกรุงครับ กำลังเตรียมเครื่องครับนี่เครื่อง นี่ครับ เตรียมเครื่องไว้ เดี๋ยวสิตำครับ ทีมงานกำลังเตรียมเครื่องอยู่ โอ้ อลังการครับอลังการเป็นตาแซ่บแห้ง
เอาหมดเลยบ่
กะซ้ำหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเอาใส่ครกเลยใส่ครกใส่ครก
โอ้เฮียคือสั้นแท้
ฮะ เจ้ามือเนาะวะนี่ลงเอา
อ้าวใส่เลยครับใส่เลยผวนเสียบจัดการแล้วนี่เลย นี่ใส่ตำทีเดียวเลยบ่หรือจังไดเอาแบบใด
ไอ้นี่ก่อน
เอานี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมัน
กินเลย ไปล้างแป๊ะไปล้างหมดนั่นแหละ
โอ้มือสมังอีหลีเอาแก่ข้าวจักหน่อยเนี่ย
บ่อันนี้ของตัวไส้
บ่เอาบ่โอ
ของผ้ม
โอ้ไม่ไอเสียบเป็นแก่ข้าวจักหน่อยเนี่ย
เออ
สับเลย เยี่ยมพี่จะสับแบบไหนสับเลย
เอามันเห็นได้อยู่ติ
ได้เอาเลยแก่ข้าวจักหน่อยนะไป
อืม
นาน เอา กึบ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่
อันนี้ใส่เลย
ของแท้แน่นอน อ้าว
ใส่เครื่องเยอะๆอืม
เครื่องเยอะๆแซ่บหลายครับ มันต้องถึงเครื่องครับต้องถึงเครื่องจังสิหอม
ปันหัวเอาเล็ก
แม่นบ่เสียบ
แม่นแม่น
แม่นว่าซั่นเสียบเพิ่นว่า นี่
เอาแต่ไข่โอ้ยใบมะกรูดบ่ใส่บ่ไอ้
ไปกูดใส่ที่หลังบ่แม่นบ่
ใส่เป็นใบเลยบ่
เสือเดี๋ยวเสียบเพิ่นเสีย <laughs> รอติดตามผลงาน <laughs> นี่มือหนึงเสียบมือหนึงมื้อนี้ พิเศษเลย
ช้อนให้แม่หน่อยไป อยู่ในตู้
นี่เบิ่งหน้าเสียบจังหน่อยนี่เบ้ยสุดรอเด้นี่สุดรอเสียบสุดรอ
เบิ่งนางเอกเฮ็ดหยังมาเนี่ย ไอ้เบิ่งนางเอกเฮ็ดหยังมาเนี่ย
นี่กำลังเด็ดใบกะเพราครับนี่ เตรียมพร้อมช่วยกันคนละไม้ละมือเดี๋ยวก็ได้กินครับ ฟังนี่เฮ็ดหยังเนาะฟังนี่
เอาไอ้
เฮ็ดหยังนี่
น้ำจิ้มมะม่วง
น้ำจิ้มบักม่วงใส่บักม่วงเบิดนี่บักม่วง ปาด เว้ย น้ำลายแตก ได้ที่แล้วบ่แก้วแซ่บบ่
เดี๋ยวได้ชิมกัน
เป็นไง
ขาดยังบุ
ขาดหยังบัด
ขาดคนกิน
ขาดดีกี
ขาดน้ำตาล
ขาดคนกิน
ฮะ บ่ว่านขาดดีกี
ผงนัวบ่น้ำตาล
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย กินได้ไหมเนี่ย ได้เป็นไรมันแตกเฉยๆล้างจานแล้วก็
นี่หยังนี่น้ำตาลหรือ
น้ำตาล
โอ้นึกว่าผงนัวสะดวก
บัว
ยายนั่นเมื่อกี้เนี่ยถามหาอยู่
เพิ่นอยากกินอันนั้น กากหมู
หลายคนครับหลายคนกินหลายแซ่บหลายทีมงานก็เริ่มเลิกงานมากก็เริ่มตุ่มโฮมแล้วครับ
บ่ได้นั่นตอนนี้
จะเข้าใจผิดว่าเป็นน้ำเป็นชูรสเด้อครับนี่น้ำตาลนะครับ <laughs> ปัจจุบันป๊าดคือใส่หลายแต่ผงนัวบ่แม่นเด้อครับเด้อน้ำตาล
ตาล
คือสิคักแล้วเอ้าซิมให้เบิ่งจักคำกันน่ะ จะจวดกันน่ะ
ลองมึงดู
แซ่บอีหลีบ่ เอ้าเบิ่งคุยยังไง เออ
อืมได้ละ
คักคักคัก
คักคักขนาด
หมดนะ
กำลังดังไฟครับ นี่ กำลังดังไฟครับ
เอาหม้อตัวไหนลุงยา
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เออแล้วมากินหมักม่วง
เออเรา
พยายามเกลือได้ล้างเกลือไหม
ปรุงเลยแมันบ่เสียบนี่ปรุงเลยบ่
ปรุงเลยครับ
ปรุงเลยนี่อ้าวเดี๋ยวเสียบไปจัดการแล้วครับ
ยกมาแซ่บ
นี่
มันคือเครื่องหมักม่วงมัน
ไก่ใส่ไปแล้ว แล้วก็เครื่องปรุงใส่เลย
เครื่องหมักม่วงสม
ปรุงเครื่องแกงใส่เลย
หมักม่วง เออหมักม่วง
ครับ เรียบร้อยทีนี้
นี่
ใส่ครับ
ตามรู้สึกตาม
อืมม่วงซ้ำอยู่
เบ็ดอยู่บ่นี่เพชรอยู่
อีกอย่างหนึงเขาให้คนขายเขาห้องอีกอย่างก็เปลือกแข็งๆนี่แม่
จัดจานแล้ว เครื่องถึงนี่จัดจานแท้แล้วนี่
แต่ว่าเหลืองขมิ้นบ่แม่น
มัน โมเมนต์ไอ้ตัวนั้น
อืม
มันผสมกับตัวนั้นมัน
ไปทางไหนบ่แวะจ้ะบ่
โอ้หอมแหละครับซ้ำนี่ก็หอมละ
อืม
คือกินหอมห่วยๆเลยไหม
โดนหัวใคร
โอ้หอมหอมหอม อลังการอลังการ
กินบัตรอะไร
ฮะ
พริกไทย
ใส่อยู่
อืมไม่ลงมา
ไอเอ็มมันจะไปกินน้ำซุปกับไอ้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเว้ยเนาะ เป็นจะแซ่บหลายเป็นจะแซ่บหลายครับ
ติดตาม
ใส่
เครื่องปรุง
ใส่ผงนัว
แล้ว
อ้าว
เย็นนุ่นใส่ผงนัวดิเย็นตุ้น
ใส่
ผงชูรส 2ช้อนชา
ปรุง
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บเลย
นึกว่าน้ำตาล
ผงชูรสแป้งนัว
แม่งใส่เกลือ
พอยัง เอาพอ
อ่ะยังต่อไป
เกลือ
เกลือใส่แล้ว
เกลือใส่แล้วเพิ่นว่า
ตำใส่แล้ว
ใส่ปลาร้าไหม
ใช่แล้ว
ใส่หยังอีกบัด
จำนี่แล้ว
ซอสหอยเหรอ
เออ
นี่
เออรสดีรสดี
รสด
นั่นเลยี
ถ้ารสบ่ดีนี่ไปให้ไปหน้าได้สุกเด้ครับได้เขียนอันนี้รสดีครับรสดี
อืม
เอา
คลุกเข้าไปปรุงเครื่องแล้วก็สิไปข้างเลยแมันบ่
ห่าง
เออ คัก
ใส่น้ำนิดนึงอยู่บ่
ใส่น้ำนิดนึงว่าซั่น
เอาน้ำอยู่บ่
นี่ฟังนี่สาวเตี้ยบ้านหน้าอ้าวหวัดดีจ้าแน่
สวัสดีจ้า
นี่คนสวยประจำทีมงานครับ โอ้หอมล่ะ หอมแล้วหอมแล้วโอ้ยถึงเครื่องถึงเครื่อง บานนี้ก็ใส่น้ำแล้วเขาสิไปข้างเลยแม่นบ่
ครับ
เอาโอเคครับโอเค ได้ที่แล้วบ่เสียบ
เปิด เบิ้งแล้วโอ้ย
เอา ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่ เดือดปุดๆเนี่ย เอานี่ใส่ยังเนี่ยท่านี่
โอ้ใส่หยังบาดนี่
ใส่สมุนไพรก่อนบ่
อ้าวนี่ สมุนไพรไทย เป
เออ ขิองเท่ของเท่
ด พี่น้องไงของแท้ ของแท้ไว้ใจได้ครับ สมุนไพรไทย
ของนัว
แล้วก็หยังบัน
นี่บ่ เสร็จแล้ว
ตามด้วย ใบมะกรูด
สะเพรา
กะเพรา โอ้ยหอมอีหลีพี่น้องเลย หอมกลุ่มเลยละอู้เลยคัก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 
เอาเบิ้ลเลยเนาะ
กูกินกับน้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายแตกสวดสวด
เหลือๆแล้วครับพี่น้อง อ๋อ
หอมบานจังไดปิดฝาไว้จะข้าวบ่เรื่องใด
ปิดฝาก่อน
ปิดฝาไว้จะข้าวให้
ให้มันงุ่ม
ให้ กินหอมมันออกเนาะ
อืม
โอเค
ฝาก่อน แล้วก็
ได้ที่แล้วบ่เสียบ
ได้ทีแล้ว
เอ้าซีมมึงดูบาดนี่
โอ้
ซีมพี่น้องเขาเบิ่งดูครับโอ้ยหอม
เต็มหม้อเลย
โอ้ยน้ำลายแตกครับ ซีมเลย เป็นไงบาด
โอ้
โอ
คือ้
ยสุดยอดครับสุดยอด
จริง ไม่ต้องปรุงไอ้
นั่นละ
เลย
ได้ที่ละแม่นบ่ครับความเสือบ
แมน พร้อมเสิร์ฟ
เอาใส่เอาไม่ซิมจะค้ำดู เอาไม่ซิมจะค้ำดู
พร้อมเสิร์ฟเลยแหละ ไม่ต้องอันนี้เลย อ้าว อ้าว นั่นแหละ
โอ้
สุดยอด
เขาเอิ้นหยังนี่เขาเอิ้นหยัง ตุน
ตุน
ตุนบ่
ตุนตุนไก่
ตุนหรือกันหรือ เอิ้นตุนบ่
ตุนไก่
เอาตุนไก่สูตรเซฟอ๊อด สุดยอดพี่น้อง
บ่ต้องไก่ใต้น้ำแล้วเฮ็ดจังซี่แล้วคือกัน
กะลั่นตีให้ อันนี้บ่สงวนสิทธิ์เป็นบ่ครับ
บ่
ผู้ใด
อืม
อยากเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้เลย
ครับครับได้
โอเคครับผมแกเฮาเซฟ
อืมครับอืม
คือพร้อมแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเบิ่งพี่น้อง
เบิ่ง เตรียมพร้อมเลยแหละ
หอมห่วยเลย
เออ นั่นแหละอืม ครับ
อลังการงานสร้าง
ผมของสูตรนี่
เจ้าของสูตร
เออ
ก็คือบ่ได้หวงสูตรเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากเอาไปใส่ได้ก็เอาไปเฮ็ดเนาะ
ครับใส่ได้อยู่บ่ต้อง
กะ ก็บ่ต้องไปใส่หมู่หนึ่งกันหยังให้มันยากเอาสูตรนี้เลยเขาเอิ้นว่าตุน
ครับครับ สูตรนี้เลย ตุน
ตุนบ่แม่นกัน
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ถือว่า เป็นอีกสูตรหนึ่งที่
อีกสูตรหนึ่ง
บ่เคยได้กินเลยก็ถือว่าแซ่บสุดยอด
นั่นแหละ
ชิมแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอา เนาะเขาก็สิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะ
ครับ ครับ
จังได๋ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อเนาะ
ครับครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ